เรื่องของสายการบินเรื่องของการบินเนี่ยนะครับมันควรจะเปิดแค่ไหนตัวสนามบินที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วระบบการป้องกันก็ถือว่าดีพอสมควรเนี่ยนะครับแต่พอตอนเนี้ยความกังวลก็คือจะเอาเชื้อมาจากต่างประเทศบ้างเชื้อมาจากจังหวัดนั้นบ้างจังหวัดนี้บ้างตรงเนี้ยอย่างสายการบินเองอาจารย์มองยังไงเรื่องนี้ว่าจะเปิดไม่เปิดเปิดแค่ไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับอาจารย์
ผมเองก็อันนี้ก็เป็นเรื่องยาก
ครับ
ผมฟังดูว่าวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ย มันมีสายการบินอยู่สายหนึ่ง เขาจะเปิด และบินในประเทศ
ครับ
ผมนั่งนึกถึง คนที่เคยทำงานกับผม ก็ทำงานคุณด้วย อย่างคุณสันติสุขมาลงศรี
ครับ
ลูกกับเมียเขาอยู่ที่เชียงใหม่
ฮะ
ตัวเขาเองมาทำงานที่กรุงเทพ
ครับ
อยู่ช่อง ยี่สิบสอง เนชั่น
ครับ
ในขณะนี้ ผมก็ถามเขาว่า คุณกลับไปหาลูกบ้างเปล่าเขาบอกโอ้โหช่วงนี้ไม่ได้ไปเลย ก็พอจะเข้าใจได้ว่าถ้าเขาจะนั่งรถหรือขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วก็กลับขับกลับมาเนี่ยมันคงมันคง ไปไปไม่ได้บ่อยและคงไม่ค่อยได้ไป แต่ถ้ามีเครื่องบิน มันไม่ใช่แต่เพียงแค่คนที่ครอบครัวอยู่ต่างกัน
ครับ
คนที่เขามีธุระปะปังคนที่เขามีญาติป่วยคนที่เขามี ภารกิจธุรกิจที่จะต้องรีบไปทำ มันมีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันก็มีอยู่ว่า มันก็มีความจำเป็นในการเดินทางถามว่าเครื่องบินสมัยนี้จำเป็นไหมก็ต้องตอบว่าจำเป็น
ครับ
แต่ถามว่า เท่าที่ผมศึกษาเรื่องนี้มา บนเครื่องบินก็มีความเสี่ยง คนที่นั่งข้างๆซ้ายขวาที่อยู่ใกล้กัน คนที่นั่งด้านหน้าผม และคนที่นั่งติดกับผมด้านหลัง ถ้าเกิดผมเป็นคนที่ติดเชื้อไอจามออกมา สารคัดหลั่งมันก็ฟุ้งกระจายไปไอ้คนข้างๆโอกาสสูงมากเลยที่จะติด
อืมอืมครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
และมีสถิติด้วยว่า ถ้าคนไอหรือจามที่ติดแล้วมันเข้าไปในระบบแอร์เพราะว่าเครื่องบินเนี่ย
ฮะ
มันไม่มีการถ่ายเทอากาศจากข้างนอกกับข้างใน มันใช้อากาศในเครื่องบินที่มีคนสองร้อยคนสามร้อยคน หมุนเวียนเปลี่ยนไปอากาศนี้จะหมุนไปเรื่อยๆอยู่ในเครื่องบิน คำถามคือว่าไอ้คนที่นั่งหลังสุดเนี่ยโอกาสที่ติดติดเชื้อเนี่ยยังมีถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าที่
อืมอืม
สถิติที่เขาสำรวจ
ครับ
คำถามคือ น่าเป็นห่วงไหมก็น่าเป็นห่วง แต่ผมก็เห็นว่าสายการบินสายนี้เขาก็ประชาสัมพันธ์ทันทีว่าหนึ่งที่นั่งจะไม่มีคนที่นั่งข้างๆแสดงว่าที่นั่งถ้าเป็นสามที่ก็จะเว้นตรงกลาง
มีการเว้นระยะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าไอ้ข้างหน้า เว้นระยะมีแหว่งกลางแต่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มันมีหรือเปล่า ข้างหลังมันมีหรือเปล่ามันติดกันอย่างไรอันนั้นเป็นประการที่หนึ่งที่จะต้องดู
อืม ครับ
ประการที่สองต้องบังคับทุกคนที่ใส่หน้ากาก เพราะว่าถ้าคนที่ติดเชื้อ โอกาสที่เขาจะไอจามและหลุดออกมาจากหน้ากากยังน้อยกว่าที่ไม่มีหน้ากาก ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
และคนที่รับหน้ากากคนคนที่จะรับเชื้อถ้าใส่หน้ากากด้วย โอกาสมันยิ่งน้อยลงไปใหญ่ โอกาสมีนะมีแต่น้อยลงไปมากๆถ้าทั้งสองคนใส่หน้ากาก และนั่งเว้นห่าง ขณะเดียวกันเขาก็คุยว่าระบบของเขาเป็นระบบเอาอากาศในเครื่องบินไปกรอง และกรองแล้วเนี่ย อาจจะ กรองเชื้อได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เขาก็คุยว่าอย่างนั้น และขณะเดียวกันพนักงานต้อนรับหรือแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตเขาก็แต่งชุด อย่างกับชุดแพทย์เนี่ย ชุด ที่สีขาวๆคลุมๆแล้วก็มี มีชิลมีตัวหน้ากากปิด หน้ากากและยังมี
Face Shield ครับ
เอ่อเฟส เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ค่อย ถูกกันนะสมัยนี้ที่มัน
Face Shield
มันมันมีใสๆอย่างที่บัง
ครับเป็นใสๆครับ ครับ Face Shield ครับ
อ่า อ่าหรืออาจจะ ไม่รู้นะครับถึงบังคับให้ ผู้โดยสารใส่ด้วยหรือเปล่าแต่ว่า
อืม อืม
ในในข่าวไม่ได้ปรากฏเช่นนั้น
ครับ
ผมก็ สองจิตสองใจนะนี่พูดตรงๆ เพราะมันก็เสี่ยงแต่ในขณะเดียวกัน ถามว่ามันมีความจำเป็นไหมมันก็มีความจำเป็น ผมจึงค่อนข้างเห็นว่าที่ เขาบอกว่าเขาจะประเมินทุกสิบห้าวัน ผมคิดว่าไม่เลวนะ ลองค่อยๆเปิด และดูว่าอะไรที่มันมีปัญหา และสายการบินก็มีประวัติของคนอยู่แล้วว่ามีใคร ขึ้นเครื่องบินบ้าง และถ้าเจอคนนั้นมีเชื้อก็จะพอรู้เลยว่าขึ้นเครื่องบินเที่ยวนั้นมีใครบ้างในสายในเที่ยวนั้น ในสายการบินไฟล์นั้นลำนั้น ก็ไปติดตามดู แต่ถึงกับบอกว่าเฮ้ยเรากลัวไปหมดเลยทุกอย่างเราห้ามไปหมดเลยผมว่ามันมัน มันก็เกินไปเราก็ทำมาแล้วหนึ่งเดือนถูกไหมครับ
อืม ครับ
และขณะเดียวกันสถิติมันก็ดีพอสมควรก็อาจจะผ่อนคลายได้บ้าง แต่ผมก็กลัวว่ามันจะกลับไปเหมือนญี่ปุ่นกลับไปเหมือนสิงคโปร์ที่บอกว่าเราเคยยกตัวอย่างเขาว่าเขาดีแล้วมันก็กลับมาละลอกใหม่
ครับ
อันนั้นก็น่ากลัวผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับในประเด็นนี้